ลุงพร้อมครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ5นาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ นะครับตรงกับเช้าวันพฤหัสบดีนะครับที่1เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2564ศรีสงครามวันนี้แดดจ้าเลยครับลุงพร้อมครับ เอาละครับเริ่มต้นข่าวแรกนะครับเมื่อวานนี้ก็ทางเลขากพฐนะครับท่านดร.อัมพรพินสานะครับรวมทั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับได้มีการประชุมนะครับโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาได้ร่วมรับฟังโดยเมื่อวานนี้นะครับคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์นะครับก็มีการเปิดการประชุมออนไลน์เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน เพื่อยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันระดับนานาชาติซึ่งก็แบ่งการดำเนินงานเป็น3ระยะระยะที่1ก็คือการประชุมสื่อสารสร้างความรู้ด้วยความเข้าใจนะครับในการขับเคลื่อนนโยบายและการอบรมวิทยากรแกนนำระยะที่2การอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับครูผู้สอนทุกโรงเรียน ระยะที่3การขยายผลสู่ครูผู้สอนทุกคนในโรงเรียนนะครับแล้วก็ติดตามการนำองค์ความรู้สู่การปฏิบัตินะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็มีการถ่ายทอดสดนะครับมาจากกรุงเทพมหานครกระทรวงศึกษาธิการ มาที่ตรีนุชเทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการปรับลดเวลาและวันทำงานของบุคลากรในสังกัดนะครับเรียกว่าเป็นการ work from home นะครับหน่วยงานที่ไม่ใช่สถานศึกษานะครับพื้นที่สีแดงเข้มก็ปฏิบัติงานที่ทำงาน 10% พื้นที่อื่นๆตามความเหมาะสมนะครับในส่วนของหน่วยงานสถานศึกษาก็ดำเนินการตามมาตรการสบคกำหนดนะครับแล้วก็ประกาศกระทรวงศึกษาธิการนะครับลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ทุกคนก็มีการปรับนอกจากนั้นแล้วนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรีนุชเทียนทองยังได้เปิดเผยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการซึ่งคณะรัฐมนตรีนะครับได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านนโยบายภาษาแห่งชาตินะครับปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 อนุมัติหลักการและกรอบหลักเกณฑ์การขอยื่นกู้สินเชื่อฟื้นฟูนะเพื่อช่วยโรงเรียนเอกชน และก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็มีการรับทราบการแต่งตั้ง นางเกศทิพย์สุภวานิชนะครับเป็นโฆษกของกระทรวงศึกษาธิการเรียกว่าเป็นกระบอกเสียงทุกคนทุกหน่วยงานลุงพร้อมครับปัจจุบันนี้การประชาสัมพันธ์มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ มาที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับท่านประธานนะครับโพวินโพธิสาขานะครับบอกว่าตอนนี้นะครับทางสมาชิกของสหกรณ์นะครับตอนนี้ก็มียอดสมาชิกทั้งหมด 6,154 คนนะครับแบ่งเป็นสมาชิกสามัญ 4,758 คน สมาชิกสมทบ 1,396 คนนะครับซึ่งการกู้นะครับท่านใดที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะครับก็มีเงินกู้เยอะแยะมากมายเลยทั้งเงินกู้สามัญกู้เพื่อการศึกษากู้เพื่ออุปโภคบริโภคซึ่งสมาชิกนะครับท่านประธานภูวินบอกว่าก็มีสมาชิกสามัญ สมาชิกสามัญก็ต้องเป็นข้าราชการสังกัดสำนักงานเขตการศึกษาจังหวัดนครพนมเท่านั้น ส่วนสมาชิกสมทบนะครับก็เป็นบุคคลที่เป็นคู่สมรสบุตรหรือบิดามารดาของสมาชิกสามัญเอายังไงนะครับลูกหลานที่เป็นครูใหม่ๆนะครับยังไม่สมัครก็มาสมัครด้วยตนเองนะครับที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมในวันเวลาทำการนะครับหรือนะครับจะผ่านตัวแทนของท่านก็ได้นะครับมีแต่แนวดีกับแนวดีให้ลุงพร้อม <laughs> ถ้าเป็นสมาชิกแล้วนะครับ มาที่ท่านดร.วีรพลสารบันนะครับผู้อำนวยการสพป.นครพนมเขต2นะครับแจ้งให้โรงเรียนนะครับได้รายงานข้อมูลนักเรียนพิการเรียนรวมนะครับในระบบโปรแกรม SET สพป.นครพนมเขต2นะครับโดยให้โรงเรียนนะครับเข้าไปรายงานข้อมูลนักเรียนนะปรับปรุงเพิ่มเติมได้ภายในวันที่1ถึง7กรกฎาคมเอายังไงช่วงนี้คุณครูของเรานะครับท่านผู้บริหารก็ส่วนมากแล้วการประชุมช่วงนี้ก็จะเป็นการประชุมออนไลน์นะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ มาปิดท้ายด้วยท่านประคองศิลป์เมืองซ้ายนะครับนายกสมาคมชาวกิจสงเคราะห์เพื่อนเสมาธรรมจักรจังหวัดนครพนมมุกดาหารตอนนี้ก็มีข่าวดีถึงสมาชิกนะครับท่านใดที่อยากจะเป็นสมาชิกพสน.กรณีพิเศษนะครับอายุเกิน <coughs> ขออภัยอายุเกิน35ปีแต่ไม่เกิน60ปีบริบูรณ์นะครับก็สามารถที่ จะไปสมัครได้นะครับเพื่อ เป็นทุนหรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังนะครับของผู้ที่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นภรรยาลูกนะครับสมัครได้เลยนะครับศูนย์ก็อยู่ที่โรงเรียนสุนทรวิจิตรครับลุงพ้องครับแล้วนะครับสวัสดีครับ อ้าว เรียกว่าผู้อยู่ข้างหลังนะครับสบายนะฮะสมัครนะครับพสน.เพื่อนเสมาธรรมจักร สถานที่รับสมัครก็ โรงเรียนสุนทรวิจิตรท่านผอ.
ดร.จรสิดร.จรเพื่อนรักนะครับเพื่อนฝูงนะครับอยู่ที่สุนทรวิจิตรนะครับเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์ก็เรียกว่าเป็นศูนย์ของพสน.จังหวัดนครพนมศรีสงครามเราก็คุณพี่อุ้ยนี่วิญญายภักดี นะครับเริ่มสมัครตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมคือวันนี้นะครับถึงวันที่30กันยายนเรียกว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับ อายุเกิน35ปี นะครับค่าสมัคร50บาทค่าธรรมเนียม 1,575 บาท เงินสงเคราะห์ล่วงหน้า375บาทนะครับรวมค่าสมัครทั้งสิ้น 2,000 บาทถ้วนนะครับอ้าวนี่ท่านสมพงศ์ก็พูดอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับบ่อยๆอยู่แล้ว นะครับใครที่ยังไม่ได้ เป็นสมาชิกนะครับก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ ติดต่อที่ตัวแทนแต่ละอำเภอก็ได้นะครับแต่ละอำเภอก็จะมีตัวแทนของเขา นะครับ มาเรื่องข่าวสารบ้านเมืองนะครับข่าวสารบ้านเมืองจากเพื่อนฝูงที่ส่งมาทาง ไลน์นะทางไลน์ทาง Facebook นะครับเราก็ รวบรวมนะครับรวบรวมมานำเสนอนะครับกับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามฟัง5นาทีสลับเพื่อนครูนะครับ5นาทีเพื่อนครูก็มีประมาณ5นาทีนะครับหลังจากนั้นเราก็ จะมีการเติมเต็มนะเติมเต็มด้วยข้อมูลข่าวสารที่มาทางหลายๆช่องทางนะครับ ไปที่ TNN World นะครับ100 ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีนเปลี่ยนโลกนะครับจากชัยชนะเหนือก๊กมินตั๋งสู่ปฏิรูปใหญ่ จนจีนก้าวเป็นมหาอำนาจที่โลกต้องจับตา <coughs> แน่นอนเลยนะครับ โลกต้องจับตานะครับเพราะว่าความมั่นคงทางด้านการเมือง นะครับความมั่นคงในหลายๆอย่างหลายๆอย่างนะครับทำให้จีนก้าวกระโดดเลยนะครับเป็นผู้นำของเศรษฐกิจโลก นะครับหลายประเทศต้องอิจฉานะครับ วันนี้วันที่1กรกฎาคมนี่เป็นวันน่าจะเป็นวันชาติจีนนะครับ เอเชียนนะครับบอกว่าขอแสดงความยินดีกับจีนนะครับที่กำจัดโรคมาลาเรียสำเร็จนะครับหลังจากต่อสู้ยาวนาน นะครับถึง70ปีปอถูก นะครับต่อสู้มานานนะครับ70ปีว่าอย่างนั้นนะครับ ทีโดส อัดฮานอย กรีบิเยสนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกนะครับได้พูดไว้เมื่อวานนี้นะครับ จาก China Report อาเซียน นะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกทีโดส อันฮานอย กีบริเยซุสนะครับบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศจีน ที่กำจัดโรคมาลาเรียสำเร็จหลังต่อสู้ยาวนาน70ปี นะครับธงชาติโอ้โห100 ปีจริงๆนะครับเฉลิมฉลอง100 ปีพรรคคอมมิวนิสต์จีน ตอนนี้ก็คงจะมีภาพมีข่าวอะไรเยอะแยะมากมายมาให้เราได้ชมนะครับ ฟุตบอลตอนนี้นะครับฟุตบอลทางยูโรนะครับก็พักการแข่งขัน2วันนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งขันรอบ8ทีมนะครับ ก็ว่าเวลาพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มสวิตเซอร์แลนด์พบกับสเปน ตี 2เบลเยียมพบกับอิตาลีนะครับส่วนวันเสาร์ที่3กรกฎาคมก็ 5 ทุ่มเช็กส์นะครับพบกับเดนมาร์ก ตี 2ยูเครนกับอังกฤษนะครับเข้ามาถึง8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับในการที่จะต่อสู้ พูดถึงฟุตบอลยูโรแล้วนะครับ ยูฟ่ายูโร 2020 นะครับทาง ข้อมูลนะครับข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจบอกว่าใครนะครับใครเป็นผู้ที่มั่งคั่งจากสปอนเซอร์มากที่สุด นะครับก็มี5ผู้เล่นนะครับ5ผู้เล่นที่มีรายได้สปอนเซอร์สูงสุดนะครับก็คือรายได้ต่อปี คนที่1เลยนะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โห72ล้าน คนที่2เกเรตเบล8ล้านปอนป็อกบา6ล้าน คียันเอ็มบัปเป้ฝรั่งเศสนี่นะครับ4ล้านแล้วก็โรเมลูลูกากูนะครับ2ล้านโอ้โหผู้หลุดเนาะ อันนี้ก็คือนักฟุตบอลที่มีรายได้นะครับโรนัลโดนี่กวาดเรียบเลย ส่วน10ทีมชาติที่มีรายได้สปอนเซอร์ชุดแข่งสูงสุดนะครับรายได้ต่อปีหนึ่งก็คือทีมชาติเยอรมนีนะครับของ Adidas นะครับ 85.2 ล้าน นะครับอันดับ2ฝรั่งเศสไนกี้ 60.8 ล้าน อันดับ3ประเทศอังกฤษไนกี้ 47 ล้าน อันดับ4อิตาลีพูม่านะครับ 24.4 ล้านอันดับ5สเปน Adidas 22.5 ล้าน 6รัสเซีย Adidas นะครับ Adidas 15.3 ล้าน อันดับ7ประเทศฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์ก็ไนกี้ 13.6 ล้านอันดับ8โปรตุเกส 9.2 ล้านอันดับ9ตุรกี 4.2 ล้าน อันดับ10เบลเยียม 3.6 ล้านนะครับ Adidas แล้วก็มีแค่คู่แข่งขัน3อย่างเนาะมี Adidas Nike Puma นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้ก็โอ้สุดยอดนะครับ ทีนี้มาที่ Post Today กึ่งล็อกดาวน์6จังหวัดสีแดงเข้ม6จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ1เดือนนะครับเสียหาย 40,000 ล้านฉุด GDP 0.25% 6จังหวัดที่เป็นพื้นแดงสีเข้มก็มี กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาคร นะครับก็มีการก่อสร้างมีร้านอาหารมีเครื่องดื่ม นะครับซึ่งจำนวนกิจการก่อสร้างก็มีประมาณ 42,053 ราย นะครับร้านอาหาร 80,000 กว่ารายนะครับ รวมแล้ว 120,000 นะครับเรียกว่าเป็นผลกระทบนะครับไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับผลกระทบเบื้องต้นในช่วง1เดือน นะครับ 40,000 ล้านบาท นะครับเป็น เขาเรียกว่า เทียบเป็น GDP แล้วก็ 0.25% นะครับจากข้อมูลจากการประเมินตนเองของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับนี่เขาก็เอามาให้ดูนะครับว่าทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับมันก็จะมีผลกระทบ กรุงเทพธุรกิจนะครับข่าวด่วนบอกว่าสงขลาประกาศเคอร์ฟิว งดออกจากบ้านหลัง 4 ทุ่ม เริ่มเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ ละประเทศแต่ละจังหวัดนะครับระดับโลกก็ไม่ใช่ธรรมดาเมื่อเช้านี้ก็ฟังข่าว เกาหลีใต้นะครับก็มาแรงเช่นเดียวกัน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจาก TN World บอกว่านายกพอใจไทยอันดับ1อาเซียน3ปีติด ใน รายงานการพัฒนายั่งยืนของ UN นะครับแม้โควิด -19 ทำดัชนีนานาชาติถดถอยลงนะอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆที่เขาสรุปมานะครับจากทาง TNN World กรุงเทพธุรกิจนะครับบอกว่าองค์การเภสัชกร GPO เผยขายวัคซีนโมเดอร์นาให้โรงพยาบาลเอกชนโดสละ 1,100 บาท นะครับซึ่ง ก็เป็น ยี่ห้อโมเดอร์นา นะครับซึ่ง ก็มีการขายวัคซีนโมเดอร์นาให้โรงพยาบาลเอกชน 1,100 บาทต่อโดสนะครับสรุปนำเข้าปีนี้ 3.9 ล้านโดสนะฮะ สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ไม่เหมือนเพื่อนนะครับเป็นประเทศเล็กแต่ก็มีการพัฒนาก้าวกระโดดนะครับเพราะว่าอาศัยความเก่งกาจในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องเขาเรียกว่าเรื่อง การเสริมเติมแต่งประเทศ สิงคโปร์บอกว่าเจาะโรดแมปสิงคโปร์เลิกนับผู้ป่วยโควิด เร่งฉีดวัคซีนเลิกกลัว คืนชีวิตปกติคืนผู้คน ให้มองโควิดเป็นเหมือนไข้หวัดอีสุกอีใส <laughs> เขาท่าเหมือนกันนะครับสลับ ไอ้สิงคโปร์ยังไงก็อยู่กับมันอยู่เลยใช่ไหม เมื่ออยู่กับมันก็ต้อง อยู่กับมันให้ได้นะครับเปรียบเสมือนไข้หวัดใหญ่อะไรนี่ก็ เมื่อคืนนี้นะครับ30 มิถุนายน Facebook Live นะครับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องเล่าข่าวชาวเสมานะครับก็มีการถ่ายทอดนะครับเรื่องที่พูดก็เป็นเรื่องของเล่าข่าวเด่นนะครับบอกว่าทำไมจึงล็อกดาวน์ทำไมจึงไม่ล็อกดาวน์ทำไมจึงไม่ล็อกดาวน์นะครับก็มีคำตอบจากศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็มีช่วงสนทนาคุยกับท่านผู้อำนวยการเขตสพป.ปทุมธานีเขต2นะครับในการใช้รูปแบบการสอน ปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูว่ากันไป นอกจากนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีการประกาศ work from home นะครับในเดือน กรกฎาคมนะครับอันนี้เป็นข่าวสารที่เรารวบรวมมา เอาละครับมาปิดท้ายด้วย ข้อคิดนะครับจาก ปากเป็นเอกบายโค้ชหญิง นะครับ10ลักษณะของผู้นำที่ดี นะครับท่านผู้บริหารก็ฟังไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับท่านผู้บริหารหรือว่าท่าน ผู้นำองค์กร นะครับ10ลักษณะของผู้นำที่ดีก็มี1นะครับไม่พูดจาเสียดสีคนอื่น 2ไม่แขวะ 3ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี4ไม่โยนความผิดให้คนอื่น นะครับ 5ไม่ชักสีหน้าเวลาพูด 6ไม่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดนะในองค์กรเขาเรียกว่าในองค์กรนี่ ดีที่สุดก็คือทีมเวิร์กทีมเวิร์กนะครับไม่คิดว่าตัวเองเก่งสุดประการที่7นะครับรับผิดชอบคำพูดตัวเองพูดแล้วทำให้ได้8สื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนี่ข้อนี้ก็มีความสำคัญนะครับการสื่อสารการสร้างความเข้าใจ นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเป็นแบบ two way communication หรือว่า2ทางนะครับให้เขามี การสะท้อนคืนมาบ้างใช่ไหม นะครับไม่ใช่พูดคนเดียวไปตลอดนะครับยิ่งปัจจุบันนี้การสื่อสารการประชาสัมพันธ์มีส่วนสำคัญมากๆนะครับ หลายหน่วยงานก็มีการประชาสัมพันธ์มีโฆษกประจำกระทรวงอย่างกระทรวงสาธารณสุขครับหลายโรงเรียนก็มีสารประชาสัมพันธ์โรงเรียนมีจดหมายข่าว อย่างในอินนาโอนาคอพัฒนาเราเนี่ยก็มี นะครับสารออก ทุกกิจกรรมที่เราทำเราก็จะมีทำภาพอินโฟกราฟิกนะครับโดย ครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถนะครับคุณครูนาอินคุณครูต๊อกคุณครูบุญชูใจใสนี่นะครับเราก็ทำเป็นสารประชาสัมพันธ์โรงเรียน ประการที่9นะครับเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับเป็นผู้ฟังที่ดีบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องรับฟัง ประการสุดท้ายนะครับข้อ10ก็คือกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะครับอันนี้ก็คือ10ลักษณะ ของผู้นำที่ดีนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันนะครับพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ